ในเอกสารแนะนำสถานที่ของลพบุรีนะครับ วัดนครโกษาก็อยู่เป็นรูปแรกๆเลยนะครับเนี่ย แล้วดูสิครับ ของจริงครับเมื่อกี้เมื่อกี้ภาพ ส่วนของจริงก็ดูกันเอาเองนะครับผม ข้างในนี่ขยะเพียบนะ ก็ รักชาติกันเข้าไปนะครับถ้ารักชาติในสิ่งที่ ออกทาง ตัวอักษรนะครับหรือว่า เพียงแค่โฆษณาทีวีก็ก็รักกันไป แต่ผมรู้สึก หดหู่ใจครับที่เห็นโบราณสถาน สำคัญสำคัญของเมืองไทยเป็นแบบนี้หลายๆที่ นี้ผมอยู่ที่วัดนครโกษานะครับ ขุนหลวงโกษา ขุนเหล็กนะฮะ เท่าที่เห็นนะอันนั้นคือผมถ่าย บ้านคนเร่ร่อนฮะ เมื่อกี้ตะโกนด่าผมด้วยฮะ ก็ โดยรวมค่อนข้างสกปรกครับ สกปรกมาก ไม่รู้ว่าเพราะคนเพราะอะไรนะฮะหรือเพราะ ไม่มีคนดูแลแต่ว่า บริเวณด้านหลังอาคารที่ด้านนู้นจะเหมือนพระอุโบสถนะครับ ด้านนี้จะเป็นกองอิฐ ใหญ่มาก มีร่องรอยการขุด ด้านบนก็มีการขุด ไม่รู้ไอ้คนบ้าเมื่อกี้มันขุดด้วย ผมจะเดินดูรอบๆนะฮะ รอบๆก็เป็นบ้านคนนะเต็มหมด รอบๆก็มีขยะ เยอะแยะ ส่วนด้านนี้ก็มี ซากนะครับพระพุทธรูปอยู่ มีชาวบ้านมาจอดรถนะครับ มีป้ายมาห้ามปีนขึ้นไปนะฮะ อืม โดยรวมก็ค่อนข้างจะ เสื่อมโทรม น่าจะตั้งใจทำเป็นเจดีย์ที่ว่า ใหญ่มากนะครับที่หนึ่ง คือ จี พี เอส บอกให้ผมมา ด้านหลังนะฮะ ด้านนี้จะไม่มีการขุดเท่าไหร่ เพราะอยู่ใกล้บ้านคนนะครับ อืม อืม จะปีนขึ้นไปดูนะครับ มีลิงตัวเดียวแหละครับเมื่อกี้ แต่แบบขยะนี่กระจายไปทั่วเลย โทษลิงไม่ได้นะครับเนี่ยผมว่านะ ผมขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็ต้องขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ด้วยนะครับ ที่ผมเดินเข้ามา สภาพโดยรวมว่ามีแต่ขยะครับผม มุมนี้ก็สวยนะ อืม ก็ดูแล้วนะครับ ปฏิวัติ เอ้ย ปฏิรูปประเทศกัน ดูครับผม อันนี้เป็นพระปรางที่ สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยธราวดีนะครับ ก็มีร่องรอยการ ขุดเหมือนกันนะครับ มีคนมือดีเอาพยายามอะไรไปเจาะหาสมบัติ ด้านหลังก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นทางออกไปศาลพระกาฬ นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับวัด พระศรีที่ผมไปมาที่อยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟที่ มีการขีดเขียนนะครับ ตามฝาผนังโบสถ์โบราณสถาน ไม่มีลิงครับ มีแต่ขยะ ทีแรกผมก็ว่าลิง เออ พอลิงมั่งก็เลยสกปรก นู่นนั่นนี่ ทีแรกก็นึกว่า บุคคลท่านนี้ที่อยู่ด้านโน้นเขาเป็นเจ้าหน้าที่ แต่ไม่ใช่ครับ บุคคลเร่ร่อนที่ จับจองเป็นบ้านตัวเองแล้ว นักท่องเที่ยวมาไม่มีความปลอดภัยแล้วครับ ก็ คนลพบุรีก็ดูไว้นะครับ ผม ไม่มีเจตนาที่จะว่านะครับ แต่ว่า มันทุเรศครับ รู้สึกว่า ไม่ภูมิใจเลยที่ที่ที่ เห็นแบบนี้นะครับ อายคนต่างชาติเขา ขอบคุณครับ